Isuzu มาเลเซียชูจุดเด่นความประหยัดน้ำมันในกระบะ D-Max หลังทดสอบการขับระยะทางไกลจากเมืองไทยถึงมาเลเซีย น้ำมันหนึ่งถังสามารถวิ่งได้ไกลกว่า สองพัน กิโลเมตร ถือเป็นการสร้างสถิติใหม่ของมาเลเซียอีกด้วย พิสูจน์ความประหยัดอันเป็นเอกลักษณ์ของ Isuzu ซึ่งรายละเอียดการทดสอบจะมีดังนี้ กระบะ Isuzu D-Max ในมาเลเซียจะมีเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับ โดยก่อนหน้านี้ บริษัทเคยทดสอบความประหยัดน้ำมัน เดินทางจากกรุงเทพถึงสิงคโปร์ ซึ่งมีระยะทางมากกว่า หนึ่งพันแปดร้อยเก้า กิโลเมตร โดย Isuzu สามารถทำได้จากน้ำมันดีเซลถังเดียว ถัดมาจะมีการนำ D-Max Single Cab ดีเซล หนึ่งจุดเก้า ลิตรแบกน้ำหนัก หนึ่ง ตัน สามารถขับได้ระยะทางกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร โดยใช้น้ำมันถังเดียว แต่เส้นทางจะต้องขับขึ้นทางลาดชัน ข้ามภูเขาทั้งหมด สาม ลูก ซึ่งมีความสูงกว่า หนึ่งพัน เมตรจากระดับน้ำทะเล และล่าสุดกับ Isuzu มาเลเซีย ดูราไม Challenge ได้มีการนำกระบะทดสอบทั้งหมด สาม รุ่น ได้แก่ หนึ่งจุดเก้า Auto Plus สี่คูณสอง ถัดมาจะเป็น หนึ่งจุดเก้า Auto Premium สี่คูณสี่ ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นย่อยที่ขายดีที่สุด และรุ่น สามจุดศูนย์ X Terrain สี่คูณสี่ ตัวท็อปสุด ทั้งหมดจะเป็นตัวถัง สี่ ประตูเกียร์ออโต้ โดยเริ่มทดสอบจากจังหวัดพิษณุโลกของไทย สิ้นสุดที่รัฐสลังงอมาเลเซีย สำหรับรถยนต์ทั้ง สาม คันนั้น จะเป็นเวอร์ชันมาตรฐานยูโรโฟร์นะครับ ตัวเลขพละกำลังจะเท่ากันกับเมืองไทย หนึ่งจุดเก้า จะมีกำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่วน สามจุดศูนย์ จะมีกำลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร นอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคจากสมาคมมอเตอร์สปอร์ตมาเลเซีย เป็นสักขีพยานในการทดสอบครั้งนี้ ว่าตลอดการเดินทางจะไม่มีการแวะเติมน้ำมันเชื้อเพลิงใดอย่างใด และพบว่าหลังจากทำการ challenge ดังกล่าว กระบะ Isuzu D-Max สามารถวิ่งได้ไกลถึง สองพันสี่ กิโลเมตร ด้วยน้ำมันเพียงหนึ่งถังเท่านั้น หรือใช้น้ำมันเพียง เจ็ดสิบหก ลิตรนั่นเอง ถ้าเราหาค่าเฉลี่ยจะให้ความประหยัดถึง ยี่สิบหกจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร โดยการทดสอบครั้งนี้ไม่มีข้อมูลในส่วนความเร็วที่ใช้ หรือรูปแบบในการขับขี่ให้มีความประหยัดดังกล่าว แต่ Isuzu มาเลเซียเปิดเผยว่า เราไม่ได้คาดหวังให้ลูกค้าทุกคนที่ขับรถ Isuzu จะต้องขับเองได้ถึง สองพัน กิโลเมตรด้วยน้ำมันถังเดียว แต่สิ่งนี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจน ถึงระดับวิศวกรรมที่แทรกอยู่ในรถยนต์ Isuzu ทุกคัน เพื่อสร้างความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นี้ให้เกิดขึ้นได้ นอกจากนี้ Isuzu ยังได้รับใบรับรองความสำเร็จ บันทึกสถิติพร้อมสักขีพยาน โดย The Malaysia Book of Records อีกด้วย สำหรับการทำ challenge ดังกล่าว เมื่อก่อนในไทยมีการทดสอบกันบ่อยเลยนะครับ แต่จะเบาลงไปในช่วงหลังมานี้ ส่วนดีเซลใหม่ขนาด สองจุดสอง ลิตรจาก Isuzu จะมีการพิสูจน์อย่างมาเลเซียหรือไม่ต้องติดตาม